ช่วยกันเลือก พี่ตีช่วยเลือกด้วยนะพี่ผมเห็นพี่ชอบด่า
ชื่อ
ให้ลุงให้ลุงเลือกดี
ลุงลุงอ่ะบอกบอกให้เราเลือก
ที่กดเงินอยู่ไหน
ไอ เจ เค
เสร็จแล้ว
ทีไป เจ เค เด้อ
ไม่คือมึงตั้งชื่ออย่างงี้เว้ยมึงตั้งชื่อไทยแล้วชื่อจริงมึงอยู่ข้างหลังแค่นั้นก็โอเคแล้วเหมือนชื่อเล่นอ่ะเหมือนมีชื่อเล่นเป็นปักชื่อเล่นไว้อ่ะแบบนี้ก็ได้ คือคนอ่านจะได้จำง่ายๆไงผมจำชื่อ
สองอันไม่ได้หรอ
ไอตี X เจ็ด เค ไอตีกดสองทับป่ะไม่ใช่ไอตี
อันละห้าร้อยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาร์ม
ที่ไหน
คิวไอตีอาร์มอาร์ม
ร้าน เจ เค ครับร้าน เจ เค แต่ว่ายังยังยังไม่บวกนะ เหมือนมีเขามา
ใครมันแต่งรถวะเฮียคนโหลอ่ะ
ไอสี่นะ
เอแต่ไปยัง
อาเธอร์ไอสัตว์โอเค อ่านผิดไปหน่อยครับซีเรียสแล้วกัน
สี่ เจ เค มาสี่แล้วนะ
เฮ้ยสีรถที่ไหนเนี่ย
ยังไม่ใส่ก่อยเดี๋ยว
เต็มแล้ว เพราะมีรถเทสลา
สีรถที่ไหนวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่สีชมพูปะสีชมพู
ใช่
เห็นเราขนาดนี้ถ้ามันมันถ้ามันมาก็คงไม่เล่นหรอก
เจ๊ทำเพื่ออะไรวะ ตังมันลดเนี่ย แต่รถแม่งไม่ซ่อมอ่ะ
นี่มันด่ากูด่าใคร กูนึกแล้วมึงต้องอ่าน <laughs> เฮีย
ของเรามีร้านไหนต่อปะไม่มี
จะเหลือปูนที่ผมงัดร้านไทย
งานหัวใจยัง
แล้ว
ปูนงัดยังอ่ะ
เหลือสองแก๊ก
งัดร้านไม่หนุกเลยเนี่ย
ใครมาแล้วไงตี
ใครชน
อ้าวดีแล้วไง
ก็ดีแล้วดิ
ไม่เสียของเนี่ย
ไอ้เหี้ย ซี แปด ขับอย่างมันเลยว่ะไอ้เต๋ว่ามึงต้องซื้อ ซี แปด มาขับเลย
มันมาก
มีแล้ว ซี แปด
มึงซื้อมาเอาดิไอ้เหี้ยมันติดโทโบโคตรมันเลยนะ
ตดใส่หนีตำรวจแล้วพี่โดนปรับล้านหนึ่งนะ
ใช่เหรอ มึงก็อย่าหนีตำรวจเลย
เออลั่นทีนึงอะแต่เขาไม่เอาเรื่องนะ
โบนี่มันบัฟมาไม่ได้เลมโบมันแรงนะวะ ไม่ใช่นะแลมโบ
เฮ้ยของคุณจิบ
แลมโบถูกบัฟมาเว้ย
ไม่ชิน
แต่มันเกาะถนนดีด้วยนะ
ผมไม่เห็นใครอุ้มเลยนะ
วิ่ง
ดีจริงเหรอ
ขอบคุณก๊อฟด้วยนะครับ
เออมึงลองมาขับไหมอ่ะ
ไอ้อุ้มเลยนะ
เร็วล่างมึงลองมาขับ ไอ้ดีจัดเลยอ่ะ อย่างพุ่งอ่ะ
รถพี่อ่ะพี่ตี
เออ
ผมถ้าผมจะซื้อต่อเท่าไหร่เนี่ย
แพงยามันจูนใหญ่แล้วจูนอะไรแล้ว
ก็นั่นแหละเท่าไหร่
แพง
ขอขโมยสามสี่ลุงมาขายครับ
อันนี้กูไม่ให้นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกิน
เอ้า เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้
เฮ้ยโดนไฟแล้วมันตายไปตีไปอยู่ตรงหลังนี้โดนไฟแล้วมันตายปะเดี๋ยวลองเลย
นี่แหละ
ร้อนร้อน
ไฟชมพู
เฮ้ยขนหน้าแข้งยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย
แมงมุม
เลขหนึ่งตรงนี้
เฮ้ยใครมีกาแฟบ้างขอกาแฟหน่อยดิ เออลองราดน้ำมันดิ
ศูนย์หนึ่ง
ไอ้เชี่ยแล้วน้ำมันมันก็ไหม้อยู่แล้วสิ
ไม่ไหม้
ไม่บางครั้งมันก็ไม่ไม่ไม่ติดพี่ขนาดขาพี่ยังไม่ไหม้เลย ใหญ่ปะ
ต่อยี่สิบตัว
ไม่ไหม้
รันจังวะ
ไฟเก๊
ไม่ขอกาแฟดิสอง
ไอ้ไอ้บ๊อบมึงมึงมึงคอมแรงบ๊อบมึงไปดวลดวลซีแปดกับลุงเอาแลมโบไปดวลดิ มึงเอาแลมโบไปดวล
ผมไม่ได้เอาซีแปดมา
ปูดปูด
นี่ลุงเขามีซีแปดมึงขับแลมโบกูไปลองกับลุงเขาหน่อยดิกูกูเบรกไม่เป็น
ผมไม่เป็นผมก็เบรกผมไม่เป็น
เออเอาดิ
ต้องให้เวทต้องให้เวท
ไอเวทนี่
มันสู้กูไม่ไหวหรอกถ้ากูติดโทโบอ่ะ
พอมันเวทแรงกว่า
ต้องให้เวท
ใช่
ไม่มันจะเวอร์ไปดิติดในโตอ่ะมันจะเวอร์ไปครับ
ห้าสี่แปด
พยายามแล้ว
ถ้าไม่เทอร์โบอ่ะสู้ไม่ได้หรอกสู้แลมโบไม่ได้หรอกแลมโบแม่งแรงจัด
แต่ถ้าแต่ถ้าใช้ตอนอุ้มมันก็ใช้เทอร์โบไม่ได้อยู่ดี
มันจะใช้ในตัดก็ไอ้ไปชู่อะ
พี่ตี
ผมลองแล้วมันสามแปด
พี่พี่พี่เอาดาบข้างเอวหรือดาบข้างหลัง
ไอ อยู่นี่หมดแล้วใช่ไหม
ได้หมดพี่ไม่ค่อยใส่ละ
อ้าว อ้าว
พี่ไม่อินกับซามูไรละ
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วิธีคณะเราตอนนั้นนะพี่
เออตอนนั้นพี่ให้ผม
ใส่ไหมล่ะ
ให้ผมทำดาบแสงอุตสา
พี่พี่ไปเล่นมาสองวันพี่พี่ถึงก็ไม่ชอบคณะเลยเหรอ
อืม รู้สึกว่ากูไม่อยากได้ดาบละ
แต่มันถือเยอะเกินเหรอตัวมึง
ใส่ดาบกันนะ
ใช่เหรอ ตัวมึงมัน
ดาบกูถือทุกวันเลยวันนี้
ทุรัง
กูถือยันเช้าทุกวันเลยกูเหนื่อยมากเลย
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยตี ยังมีหนทางอีกไกลจัด เมื่อวานสี่สิบโมงเช้าอ่ะไอ้ตีกูอ่ะ
ไปไปลุงมงเลย
quest แม่งโคตรตีบอสไอ้นี่แค่ตัวเดียวล่อไปสองสามชั่วโมงอ่ะไอ้เหี้ย
เงิน เงินมุงเงินมุง
มันลุงไม่เอาใช่ไหมครับลุง
ไม่เอาเลย
ผมงั้นผมเอากล่องพิตีมารวมนะเขาจะได้แจกพอดี
ลุงบอกว่าเอาให้แฟรงค์
กูพูดตอนไหนวะเนี่ย
ใช่ปะพอแล้ว
อาติก็อยู่ในวงเนี่ย
แฟงเชื่อมจิตเหรอ
มึงจะปรับอีกแล้วเหรอไอ้สุพัฒน์
อ่ามึงจะปรับ
มึงจะปรับอีกแล้วเหรอ
ไอจุกได้ไปเปิด YouTube ดูป่ะจุก
แต่ลุงไม่ได้เปิดแล้วผมดูเฉยๆว่ามีดาบหรือเปล่า
ขอบคุณไว้ด้วยนะครับ
ได้ปรับยัง
ติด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 
มันเหม่อร้อยนี่หว่า
เขาเขาอยู่ภาพเขาอยู่ภาพ
เฮ้ยทำไร อะไร ถึงบ้านยัง
ไม่ได้กล่อง
เอา
ได้
เอามันไม่ถึงเหรอ
พี่หานอยู่ไหนพี่หาน
โอเคโอเค
ครับว่า
ไอ้เหี้ยบู
ใครมีของต่อลอยฟ้าขายไหมครับ
บูบรีนไปเที่ยว
ไม่ซื้อของพี่หานสักทีเนี่ยกูหล่อยมาสองชุดแล้วเนี่ยไอ้บ๊อบ
อะไรนะ
ซื้อของก่อพี่หานสักทีเนี่ยกูหล่อยมาสองชุดแล้วเนี่ย
เอ้าไหนอ่ะ
ไม่มีไหมมีมีมีเหลือไหมครับ
สามชุดเอง
มีใครเอาไหมครับ ไม่มีผมขอซื้อต่อ
เอาไว้แล้วมั้งลุงอาคมสามชุดเนี่ย
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย แรงเกิน เฮ้ยเซิร์ฟหลักเราปล่อยเช่ารถได้ปะ
ได้ครับ
เฮ้ยแล้วไอ้รถที่กูให้มาดีมึงปล่อยเช่าบ้างดิมาดีไอ้รถงัดอะมันดีปะเขารีวิวว่ามันดีไหมไอ้รถงัดอะที่กูเอามา
มันมันงัดดีครับลง
แล้วมันดีไหม
ว่าไปไล่ไล่ชนอ่ะ
แล้วมันดีไหมล่ะมีเขาเอาไปเล่น story กันยังอ่ะ
ผมยังไม่ไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ ไม่ได้เข้าเซิร์ฟหลักเลย
ไม่ได้ขับ ป่วนๆนะพี่ เวลาขับไปบัมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ชนไอ้พวกไอ้ชนปืนอ่ะชนรถปืนไอ้พวกปืนอยู่บนรถ
อ๋อ
ไอ้ตำรวจฟรี
งั้นก็เปลี่ยนรูปเล่นเลยเลยรูปแบบ gameplay เลยเลย
ใช่ใช่พี่ปืนบนรถแทบเล่นไม่ได้มั้งถ้าเราล็อกอะ
แล้วมึงหลับมี story ป่ะตอนเนี้ยอยากไปปล่อยรถงัดว่ะรู้ป่ะ
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เลยอะ
เว้นรถประมูลครับที่ให้คนอื่นไม่ได้นอกนั้นก็น่าจะได้
รถกูไม่ใช่รถประมูล
ต้องให้ไอ้ที่เก่งการนะทำครับเพราะมันอยู่ที่นั่นตลอด
ไอ้เก่งก็ผ่าน
ไอ้เหี้ยตำรวจสี่สัตว์จกปูนไม่ได้ทำไมตำรวจถึงเหลือสี่วะ
ปัญหาเหมือนกันนะ อันนี้พูดตรง
อันก็ไม่ได้จกปูนก็ไม่ได้ตอนเนี้ย
ๆปัญหาจะตำรวจหายยังไว
ที่นี่ถ้าไม่มีอะไรนี่คือตำรวจเจ็ดตำรวจแปดตำรวจหกอยู่
ไม่ได้เลยเป็นตำรวจ
คือถ้าไม่มีเคสถ้าไม่มีเคสอุ้มคือไม่มีพลังอ่ะไอ้เหี้ยตำรวจประเทศเราอ่ะมีใครรถแรงๆอยากเจอรถกูปะใครคิดว่าเจ๋งอ่ะเดิมพันได้นะใครชนะกูให้ห้าหมื่นเจอกันเส้นหน้าคุกเลยเนี่ยทางลองรถอยู่หน้าอยู่ในเมืองอ่ะใครอยากเจอ
เซิร์ชเต็มเลยว่ะ
หนึ่ง
เซิร์ชเต็มกระดาษคาสิโนเลย
ใช่เหรอดูดิไปลองรถละ
เต็มมาทำอะไรกัน
มันจะเล่นเซ็ตหย่อเราเปล่า
เอ้ย
ไปส่องไหมว่ามันเซ็ตหย่อเราแน่
ผมได้ยินเขาคุยกันว่าเขาจะเล่นลี่ลุงไอ้นะ
เราสงสารเหมือนกันนะอยู่บนบัลลังก์ดีๆอ่ะอยู่บนบัลลังก์มาตั้งนานอ่ะโดนเรามาตบอ่ะ <laughs> ลั่นจันเลย
แค่โดนแค่แบบไม่
เล่นลี่กัน
ประชาชนเอาไปขับรถปรับเลยสามล้าน ไม่ใช่คันนี้นะมันจะเป็นมันจะเป็นคันเก่าอ่ะคันเก่าอ่ะ
กูแสบพังให้อยู่กูฟังให้อยู่ยังไม่มีอะไรใหญ่มันเห็นชุดมึงดิใครเจเคออกไปดิ
เขายังมีไอ้นี่เหลือปะ
ใช่เหรอเขาจะเล่นที่ใครอ่ะเขามีเรื่องอะไร
โหลครับลุง
ครับ
มี ซี แปด ขายเหลือไหมครับ
ไม่มีเลยดิ
ผมอยากได้ราคาตอนนั้นอ่ะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
อ่ากดนอนนะผมเห็นนะผมเห็นนะกดนอนนะ
เทอร์โบวะ
ผมอยากได้ราคาตอนนั้นตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
พ่อค้าพ่อค้ามี ซี แปด ขายไหมครับ
มันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ ซี แปดอ่ะ
มันขายดีช่วงนั้นครับ
แล้วช่วงนี้อ่ะ
ช่วงนั้น
อ่ากดไม่หยุดนะกดไม่หยุดนะเงินปีนะ
ไปซื้อ ซี แปด ตอง
เอ้ากดตอนนั้นตำรวจมาปรับล้านหนึ่งเหรอ
กดตอนหน้าโอ้โห
ไม่แต่เรา
หน้าไปก็แล้วแต่พี่
ไม่ไม่ได้ทำอะไรมันโดนปรับด้วยเหรอ
เขาโดนคนละล้าน
โดนโดนกดเฉยๆก็โดนแล้วครับ
เอา
เมื่อกี้ผมนับไปสามรอบก็น่าจะสามล้าน
ลุงครับไม่เป็นไรล้อไม่หมุนครับลุงล้อไม่หมุน
ได้เหรอ
ล้อยังนิ่ง
อ๋อก็คือต่อให้จะทำอะไรก็คือต่อหน้าตำรวจเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็คือโดนปรับเลยเหรอล้านหนึ่ง
ไม่ใช่ครับลุงไม่ใช่เหมือน
คือเอาง่ายๆคือห้ามเขาเขาห้ามกดเลยแม้แต่นิ้วจิ้มนิดนึงก็ไม่ได้
อ๋อ
ตำรวจคนนี้มันไม่บอกครับมันเป็นตำรวจดำ
แล้วขี่รถเล่นไม่ได้เหรอหมายถึงเราขี่รถ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนเดียวถ้านายกไม่เห็นนะก็ก็ไม่รู้ด้วย
เอา แล้วจะมีมาเพื่อห้ามกด
ใช่ใช่เอามาเพื่ออะไรไม่รู้
อันนี้จริงครับอันนี้จริงอันนี้จริง
อันนี้ฝากถามนะครับ
ไอ้ยี่อย่างที่ดูดิ
เนี่ยอันนี้สี่ละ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 สี่สี่ละ
สี่ละสี่ละละ
อันนี้มีเรื่องกันเหรอเนี่ย
นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสาธิตการมีเรื่องให้ดูผมสาธิตการมีเรื่องให้ดู มันขึ้น
ร้อยโดนกระทืบเรียบร้อย
แล้วก็ขับไปเลย
เอสเชิญหน้าทีซี
เอาดีๆมึงมีเรื่องกันเหรอเนี่ยกูจะรอดู
เอาจริงๆเนี่ยมันขึ้นรถเงี้ยแล้วก็ขับพาขับรถเล่นแล้วบอกว่าไม่รู้มีคนในนั่งในรถอ่ะ
ไอ้เนี่ยเขามาแล้ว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 
มาแล้ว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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกันบูม
ลุงลุงลุงลงมาเจอกันลุง
ลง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 
ลุงลงมาเจอกันลุง
น้องเล่าเรื่องให้ฟังหรือยัง
เล่าแล้วครับพี่
งานฮึมงานฮึมงานฮึมอ๋อเซิร์ฟประจุกระดาษนี้ดีกว่า
อันนี้คนในแก๊งรู้เรื่องยังครับ
คุยกันก่อนก็ได้ครับคุยกันก่อนก็ได้ครับคุยกันก่อนก็ได้ครับ
มวยฟรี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 
ใช่ ที่อยู่ตรงนี้หมดหมดสล็อตเราแล้วเพื่อน
สล็อตเรามียี่สิบ
เต๋เต๋งานฮึมเต๋เต๋งานฮึมกระหลาดคาสิโนเต๋
ตีมาแล้วลุง
อยู่ข้างหลังลุง
สีเทา
เพิ่งเห็นเนี่ย
กลัวสามร้อยใบค่าติดสงครามบาทหนึ่งแน่นอน
คุณคุณนะครับอันนี้โอ้โหรถลุงดูรถข้างๆลุงมา
กูถึงว่าเว้ยทำไมหนึ่งจุดศูนย์มันชอบแบบนี้จังวะไอ้เหี้ย
ขอโทษได้ไหมครับพี่
ไอ้เหี้ยมาถึงขอโทษเลย
ผมขอโทษจริงๆเลยครับพี่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นรถเพื่อนผมอะ
ไม่เราเราเห็นคนในรถไหม
ไม่เห็นครับพี่ไม่เห็น
ขับคิวเลย
ผมว่ามันผมว่ารถจอดอยู่เฉยๆมันก็ไม่ควรแบบไปขโมยมั่วซั่วนะแล้วทั้งๆที่เห็นผมอยู่ในรถนะผมว่าน่าจะเห็นนะ
เหี้ยอยากเอาอ่ะ
ไม่ไม่เห็นจริงๆครับพี่
ใส่เกาะแดงขนาดนี้ไม่เห็นเลยเหรอ
ใช่ครับพี่ไม่เห็นเลย
แสดงว่าคุณมองข้ามพี่ผมเลยดิไม่อยู่ในสายตาเลยดิงั้นนะ
มองบอกว่า
แล้วผมรับผิดชอบอะไรได้บ้างครับพี่
คุยเรื่องใบเลย จบ
เดินคุกเข่าแล้วเห่า
กี่ใบครับ โอเคโฟ
เชี่ยกี่ใบดีครับศาสตร์ของแท้
ผมผมยังไม่พร้อมเล่นนะครับพี่ ผมขอชดเชยเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับพี่
เอาเท่เลยไหมล่ะแล้วใช่เรื่องของผมไหม
มึงจะกดวอแต่มึงกดปกติอะ
เอาไงน้อง
มึงจะกดวอ
พี่จะเอาสุดหรือว่าไง
กูได้ยินปะ
ไอ้ข่าวมันไวจังวะ เดี๋ยวคนเต็มกระลาด
ไม่ต้องถามมันเท่าไหร่
ค่าจ่ายจบนี่ผมจ่ายได้เท่าไหร่หรอครับ
เป็นไม่ไหว
อ่า ว่าผมจ่ายสักห้าล้านได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยแค่ขึ้นแค่ขึ้นรถผิดจ่ายห้าล้านไอ้ซ่า
ห้าล้านเลย
เหี้ย
ต้องล็อกรถนะเราไม่ต้องล็อก
ลุงลุงเมื่อกี้เซิร์ชเซิร์ชมันขึ้นรถ
ใช่ไอ้เหี้ยเซิร์ฟขึ้นรถกูเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ผมเห็นผมเห็น
เอาไหมล่ะพี่เอาไหมล่ะพี่พี่
อย่าเลย
คนถ่ายมาห้าล้าน
เอาเอาต่อกลับเรียกกลับ
เอาต่อ อ่าพวกผม
ผ่านแก๊งเล็กครับลุงแก๊งนี้แก๊ง มันเหมือนเลน
สล็อตเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ่ายี่สิบครับ
มันก็พอๆกันกับพวกผมนะตอนพวกผมก็น่าจะมีประมาณยี่สิบนะตอนนี้
อ่าแต่ทรัพยากรพวกผมอ่ายังไม่ถึง พวกพวกคุณเลยน่าจะไหนจะเรื่องชิงบ้านอีกอ่าน่าจะ อันนี้เลยครับ
เขารอเก็บตังค์ไว้ชิงบ้านด้วยเว้ยเขา
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องจ่ายผมก็ได้ แต่ว่าคุณต้องได้บ้านโอเคไหม
เฮีย
ถ้าคุณไม่ได้บ้านคุณค่อยมาคุยเรื่องใบกับผม
เฮีย เฮ้ย ของเท่ว่ะ
คือรอคือรอ
พวกผมต้องได้บ้านใช่ไหมครับ
ได้ปีเลยพี่
ถ้าอย่างนั้นเจอกันหลังชิงบ้านได้ไหมถ้าพวกคุณไม่ได้บ้านพวกคุณโดนพวกผมโอเคป่ะครับพวกผมไม่เอาห้าล้าน
ไอ้เหี้ยเดินงานดีจัด
ได้ครับผมขออีกรอบได้ไหมครับ
เงินห้าล้านพวกผมไม่เอา ถ้าพวกคุณไม่ได้บ้านพวกคุยค่อยมาคุยเรื่องใบกับพวกผมครับ
ได้ครับตกลงครับ
เฮีย ของจริงว่ะ เพิ่มไฟว่ะยัดเข้
อันนี้สัญญาใจหรือเปล่าครับ หรือพูดปากเปล่า
ที ซีไหมครับทำสัญญาที ซีไหม
ทำสัญญาไหมครับ
ถ้างั้นพวกผมขอคุยกับคนในแก๊งก่อนได้ไหมครับสักครู่
ได้ครับได้
ขอบ
แต่ถ้าได้
มียันหมอหมอยังมาดูอ่ะงานฮึมอ่ะ
ถ้าได้บ้าน
ทำไมคนมันเยอะจังวะเหี้ยแป๊บเดียวเองไอ้สัตว์
โซโลข้างหลัง
เหี้ยแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวคนอย่างเยอะเลยไอ้สัตว์
หมอลุงรถหมดลงโรงพยาบาลเลยมึงเนี่ยเนี่ย
โหลลั่นเลยไหมเนี่ย โหลลั่นเลยไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เสียงเสียง มึงก็มาฟังกันดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบ๊อบได้ยินเหมือนกูปะ บ๊อบ
โหลพี่ถามนี้บอกว่าถ้าสมมติเราได้บ้านแล้วเราจะโดนอะไรไหมพี่
ไม่ไม่ต้องพูดอย่างนี้ก่อน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนเว้ย เข้าใจอยู่ว่าถ้าเราไม่ได้บ้านต้องมาเจอเขาเราต้องคุยด้วยว่า เราไหวกับเขากี่ใบอะไรยังไงเพราะว่าเขา
ผมมี
จะทำสัญญาที
ผมมี
เขาพูดแล้วว่า
ผมมีรถให้เช่านะถ้าใครสนใจครับผมมีรถให้เช่าครับรถกบ
อ๋ออย่างนั้นได้โอเคนะอย่างนี้โอเคนะ
ลงลงลง
ไฟด้วยเออมี
โอเคครับ
ลงลงอ่าชิงบ้านอ่ะผมขอเช่ารถหน่อยได้ไหมมีรถเหลือๆไหม
ชิงบ้านพวกผมก็ต้อง
อยู่ไหนสุภัส
แบบมีเหลือมีเหลือไหมแบบมีเหลือเหลือเหลือ
คือถ้าผมไม่ได้บ้านอ่ะผมเช่าสล็อต
อยู่บนรถนี่
แก๊งลุงได้ไหม
อะไรวะมึงจะเช่า
เข้าไปกบดานอ่ะ
ผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นคนฉีดยาผมรีบมาวิ่ง
แบบเอาตัวเป้งๆมาลง
เช่าเหรอมันได้เหรอไอ้สัตว์
เจอกันนาน
ผมไม่รู้ก็เขาไม่มีโกด
ได้เดี๋ยวกูปล่อยเช่าได้เดี๋ยวคุยกัน
เอาเลย
เสียงมันนวย
มึงจิ้มมึงแต้มโป้เขาเลย
เอาเอาเป็นว่า
พี่
ลง
ฝากอุ้ย
ดิวดิวเรื่องรถได้ปะเนี่ย
ได้ เดี๋ยวดูให้
ถึงเนี่ยชิงว่ารับปากนะรับปาก
เออเดี๋ยวดูให้ว่ามีเหลือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
ได้ครับ
แล้วแก๊งเองจะไหวกับการชิงบ้านเหรอวะ
ไม่ชิงชิงบ้านมันชิงไม่ยากเว้ยถ้าเป็นรูปแบบเหมือนที่กูไปเคยเล่นดาทาวอ่ะคือไม่จำเป็นต้องเก่งเว้ยจำเป็นต้องฉลาด
พยายาม
ใช่
แค่นั้นแหละ
ใช่พยายามที่จะเข้าฉลาดฉลาดไอ้บ๊อบมันสนุกมันสนุกมันว่าไม่ใช่ว่าแก๊งไหนแบบเก่งแล้วจะได้เสมอไปเว้ยไม่ไม่ไม่ใช่เว้ย
อันนี้คือแบบชิงแบบไอ้นี่เหรอ
ชิงไหว
อันนี้ชิงแบบไหนผมยังไม่รู้เลย
ชิงแบบไหวพริบความฉลาดอ่ะที่กูไปเล่นเหมือนตาทาวอ่ะลองไปหาดูก็ได้ลุงแม็คชิงบ้านตาทาวในยูทูบ
ผม ผมผมก็เห็นอยู่ผมก็เห็นอยู่
เพราะว่าจะพยพวกผมว่าพยายามสดอ่ะส่งสดอ่ะ
ได้ว่าไหว
ก็ลองดูถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับเพราะว่า